พร้อมหรือยังคะที่จะพบกับยนตกรรมแห่งอนาคตค่ะ ที่เร็วแรงไร้ขีดจำกัดไปกับ BMW ค่ะ สวัสดีค่ะใน BMW Platino Motor นครปฐมและตอนนี้นะคะไนอยู่ที่งาน Motor Show ค่ะ จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ และสำหรับปีนี้นะคะบอกเลยค่ะว่า BMW ของเรานะคะ เขาโดดเด่นและล้ำมากๆเลยค่ะ เพราะเขาเปิดตัวรถค่อนข้างที่จะหลายรุ่นมากๆเลย แต่ละตัวเนี่ยเป็นรถแห่งอนาคตที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องสนใจและก็ชอบมากๆแน่นอนค่ะ เพราะเขาเปิดตัวทั้งรถ เอส ยู วี รถสปอร์ตนะคะ รวมไปถึงรถแห่งอนาคตที่แท้จริงอย่างรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สี่ ซีรีส์สาม นะคะ และรถตระกูล X และรถตระกูล M อีกมากมาย บอกเลยค่ะว่างานนี้นะคะ จะทำให้คุณได้ตื่นตาตื่นใจแน่นอน ถ้าคุณพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูความล้ำของ BMW เขาได้เลยค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะทุกคนว่าปีนี้ BMW เขามาแรงแล้วก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยค่ะ มีคันที่คุณจับจองไว้ในใจกันหรือยังคะ พร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายถ้าคุณออกรถวันนี้นะคะ รับฟรีค่ะ โปรแกรมบำรุงรักษา บี เอส ไอ นานสูงสุดถึง สิบ ปี ประกันภัยนานสูงสุดถึง สาม ปีค่ะ เริ่มต้นนะคะ ผ่อนดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และพร้อมรับข้อเสนออีกมากมายภายในงานเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากสัมผัสนะคะ บรรยากาศจริงแล้วก็รถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม ดับเบิลยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ หรือสามารถนะคะทัก inbox หรือติดต่อมาทางช่อง YouTube หรือ Facebook Page นะคะ BMW Platino Motor นครปฐมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะไหนขอลาไปก่อน เดี๋ยวขอไปชมรถต่ออีกนะคะ